สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ ตัวเครื่องปั่นนะครับ10 นิ้วนะครับผม นะฮะเมื่อกี้ลืมบอกเบอร์ขอโทษทีนะครับ 0816346561 นะครับ 094-4353584 นะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวอย่างนะครับ เครื่องปั่นนะครับ ปั่นน้ำแข็งเกล็ดหิมะปั่นชานมไข่มุกปั่นน้ำหวานนะครับ หรือว่าปั่นน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ น้ำจิ้มชาบู น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องบอกก่อน ให้ดู 2 เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ตัวขวาจะเป็นใบมีดแบบเหลี่ยมนะครับ เน้นสำหรับปั่นน้ำแข็งเกล็ดหิมะ น้ำหวานนะครับ ปั่นให้มันเข้ากันนะครับผม แล้วส่วนจากตัวซ้ายนะครับผมนี่เป็นใบแหลมนะครับผม อันนี้เน้นปั่นนะครับให้ต้องการให้ละเอียดนะครับผมแต่ว่าทุกครั้งที่ในการปั่นเนี่ยจะต้องมีน้ำเป็นส่วนผสมนะครับ เพื่อที่จะปั่นออกมาได้ดีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ น้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มชาบูนะครับผม นี่นะครับก็แล้วแต่คนชอบคนเลือกนะครับ ราคานะครับ 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ 1 แรงนะครับผมรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ ต้องการเพิ่มใบแหลมนะครับ อยู่ที่ 1,000 บาทจะเป็น 14,000 บาทนะครับ สามารถมารับหน้าร้านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับ 094-4353584 นะครับ ขอบคุณครับ